สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องปวีณา Channel by น้องหวึงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้องหวึงสิพามาชมเงินสมัยโบราณค่ะ เงินสตางค์แดงเนาะค่ะเนาะ เงินมีรูตรงกลางนะคะเนาะ ผู้ใดมีบ่คะแบบนี้ค่ะ อ่า ไปเก็บห้องก็เลยเจอ ก็เลยเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเราชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เงินสมัยก่อนค่ะ มีหลายแบบเนาะค่ะเนาะ หนึ่งสตางค์ สิบสตางค์
ไปเงินเส้น
หลายอย่าง ครึ่งสตางค์ก็มีค่ะพี่น้องค่ะ
เงินเส้นน้ำพออยู่บ่แม่นว่าเส้นพอ
ชมกันเลยจ้า
เงินแท้บ่นี่
สตางค์ สตางค์แดงพี่น้อง สตางค์แดง อันนี้ก็เป็น สิบสตางค์ อันนี้เงินสมัยก่อนเนาะค่ะเนาะ เต็มเลยพุ่น เป็นรูๆ ใส่เข็มกัดใหญ่ไว้ค่ะ อันนี้เขาเอิ้นสตางค์แดงเนาะค่ะ มันก็จะมีสิบสตางค์ ครึ่งสตางค์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็หนึ่งสตางค์นะคะ อันนี้หนึ่งสตางค์ หนึ่งสตางค์ก็สิเหรียญใหญ่ เหรียญใหญ่ อันนี้สิบสตางค์ สิบสตางค์ ครึ่งสตางค์ก็มี เงินสมัยก่อนค่ะ เงินสมัยก่อน เงินเพิ่นเอิ้นสตางค์แดงเนาะค่ะ เยอะมากเลยคุณ เก็บไว้เนาะค่ะเนาะ เงินสมัยก่อน เป็นอัดก็มีค่ะ แต่ว่าเป็นอัดอยู่กรุงเทพ เป็นอัด มีเหรียญอัด มีอัด อันนี้สิบสตางค์ หนึ่งสตางค์ อันนี้คือหนึ่งสตางค์ มีครึ่งสตางค์ สิบสตางค์นะคะ เงินสมัยก่อนพี่น้อง เงินหุ้ง มีบอของพี่น้องมีบอแบบนี้ เป็นพวง อันนี้เงิน อันนี้เหรียญสมัยก่อน อันนี้ห้าสิบตังค์ เหรียญบาทก็มีเนาะ เหรียญบาทหักอยู่ปุ่น
มาหมองเดียวเลยเขียน
เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งใกล้ใกล้จ้า เบิ่งใกล้ใกล้ อาสตางค์แดงเนาะค่ะเนาะ น้องหวึงเกิดมาก็เห็นล่ะค่ะเงินกระปุกนี่ เงินอันนี้ล่ะค่ะ แต่พ่อตู้แม่ตู้พ่อตาแม่ตาเราหั้นเนาะ เพิ่นเก็บไว้เนาะค่ะเนาะ ก็พอได้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้จะเป็นหนึ่งสตางค์นะคะ หนึ่งสตางค์ หนึ่งสตางค์ สิบสตางค์ สิเก็บเหรียญ เงินสตางค์แดง เงินสมัยโบราณ เงินมีรู เก็บค่ะบัดนี้ เก็บไว้ก่อน เบิ่งกระปุกเพิ่นก็โบราณโบราณพู้นน่ะ แต่สมัยน้องหวึงยังน้อยน้อยพู้นเดะนี่กระปุก
มั่วมันก็เสียซ้ำ
<laughs> บ่ทันได้เกิดซ้ำพ้อว่ากระปุกนี่
บาทบาทเฮามีจักบาท
กระปุกนี่ก็เกิดก่อนน้องหวึงอีก เก่าคัก สตางค์แดง สิบสตางค์ สิบสตางค์มันหน่อย
สอง
อันนี้ก็เครื่องสตางค์ เครื่องสตางค์ ตะกี้มันเต็มพ่วงไงกว่านี้ ตะกี้หนึ่งสตางค์หลายกว่านี้เนาะพ่อเนาะ อันนี้มันเหลือบ่ฮอดสิบเหรียญ มีแต่ครึ่งสตางค์ สิบสตางค์ก็มี เก็บ พ่อท่านใส่บ่นี่
หืม
ท่านใส่บ่นี่
บ่
แสดงว่าเก่ามากๆ
หมายว่า จะเป็นปูอยู่นะตายเจ้าทั้งมาได้ใส่
พ่อยังบ่เคยใส่เลยเงินหูยังเกิดบ่ทัน
ว่าเป็นร้อยปีสองร้อยปีแล้วบ่
อัดก็แฮ่งสิบ่โดนบ่ อัดยังมีอยู่เด้ มีเหรียญหนึ่งหรือสองเหรียญ
อาจจะมันเอาลงไปจะอยู่บ่เนาะ
อัดเอาลงไปแล้วอยู่พุ่นกับเหรียญบาทเก่า
ก็ยังเขาประกาศซื้ออยู่บ่มีอะไร บ่แม่นรุ่นมันบ่
คนละรุ่น หาเหรียญอันใหม่ๆให้เรากันนะ โบราณคักคักเบิ่งจากสี กระปุกนี่ยังเกิดก่อนเลยนี่กระปุกนี่ เอาลืมเก็บใส่
ใส่ไว้หันก็ได้เดี๋ยวก็ใส่
ใส่นี่ของเรา